เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับแล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับและวันนี้ก็ไม่มีรหัสหลักเล่นอีกแล้วนะครับซึ่งรหัสหลักผมโดนแบนอยู่นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้เรื่องราวนะครับไปดูหน้าช่องได้นะครับผมอัพคลิปไปหมดแล้วนะแต่ว่าในตอนนี้นะครับคือผมจะมาทำคอนเทนต์นะซึ่งคอนเทนต์นี้บอกเลยว่าทดสอบสังคมมากๆนะครับโดยที่ตอนนี้นะครับรหัสรองของผมเนี่ยชื่อก็แปลกมากนะ โดยที่มันตั้งอัตโนมัติให้ผมอะแล้วก็เลเวลนะครับก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ครับผม ซึ่งเลเวลตัวละครเนี่ยมันน้อยมากนะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้ของผมเนี่ยมันเป็นรหัสรอง ซึ่งผมเนี่ยทำ challenge ใน TikTok นะครับ ซึ่งผมเอารหัสนี้ตั้งแต่สมัครใหม่เลยเนี่ยให้มันขึ้น rank Legendary rank แดงอะไรประมาณนี้เลยในตอนนี้เนี่ยรหัสนี้นะครับเลเวลแค่ ห้าสิบ กว่าเนี่ย แต่ว่าอย่าดูถูกนะครับ เพราะว่า rank เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่วะ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หรือ แปดพันสามร้อย นะครับ เอาจริงแล้วก็ยังไม่ถึง rank แดงหรอก แต่ว่าในตอนนั้นนะผมเอาขึ้นแต่ rank แดงมันขึ้นแป๊บเดียว เพราะว่ามันเพิ่ง re-rank ใช่ปะล่ะ รหัสนี้ผมก็ไต่เล่นๆนะครับ จากสมัครใหม่เลยเนี่ย ตอนนี้ก็แต้ม แปดพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าเลเวลเนี่ย ห้าสิบสี่ แล้วผมจะมาทดสอบสังคมไว้ว่าเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยใช้ตัวบอทนะครับ skin ปืนไม่มีนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยเลเวลของตัวละครแค่ ห้าสิบสี่ เว้ยเขาเนี่ยจะให้ผมเล่นหรือเปล่านะครับวันนี้มาทดสอบสังคมกันนะครับ หรือว่าจะโดนเตะซ้ำๆหาห้องเล่นไม่เจอนะครับ วันนี้ก็เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แปลกๆแบบนี้หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้ และที่สำคัญเลย กดไลค์คลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์นะผมจะจัดคอนเทนต์ปลอมตัวแบบนี้อีกนะครับ ถ้าใครชอบนะ โอเค เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาได้ครับ เลเวลที่ห้าสิบห้าผมเพิ่งหัดเล่นนะพี่
กูเล่นตั้งนานแล้วกูยังโง่เหมือนเดิม
ผมเล่นในเกมอื่นนี่มีประสบการณ์
พี่เบสมาพี่
นะ ส่งไป
เบสไหนวะ เมื่อกี้ผมได้ยินอะไร
จะลา
อ๋อ น่าจะเพื่อนเขาโอ้โห ใจคอไม่ดีเลยเพื่อนเขามา
วนไวแล้ว
เพื่อนเขามาครับ โอเคครับ
ร่าง
ทีแรกเขาก็ให้ผมเล่นด้วยนะครับผม
จะไม่จำเป็นใช่
มา เขาไม่สนเลยว่ะว่าตัวละครผมเป็นยังไงโอเคก็
ว่าฉันจะเป็นตายหรือไม่ฉันจะเป็น
โอ้โหแล้วดูเลือก
ตก
ยังไง
ด่านดิ
เฮ้ย
ก็ต้อง
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันหนักกว่าแบบนี้
ใจใจ
โห ทรงนี้บอกเลยบันเทิง โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า
ครับ
เอ่อ ผมเนี่ยใช้การ์ด capture ตัวรองนะครับภาพอาจจะไม่ได้ชัดกว่าการ์ด
ไม่มีสไนด์ซะด้วย
capture ตัวหลักนะ
สัญญาว่าเริ่มบาง
เพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับ อ่า system ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสั่งของมาเปลี่ยนอยู่นะทุกคน ก็รับชมแบบนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ชัดเหมือนเดิมนะทุกคน ขออภัยจริงๆ ประเด็นคือเสียง delay อีกแล้ว โอเค มาครับ
โอ้โหไม่มีมีแต่นอ
บี พี ห้าสิบ นะครับทุกคน
ดูฝั่งเขาสิ
เกม
เฮ้ยผมปลอมเสียงได้ปะจังหวะเมื่อกี้
ที่ไม่มีผู้หญิงนะเนี่ย
โอ้
ผมโอเคนะปลอมเสียงพอได้นะ
ไม่มีไม่มีเลย
แต่ว่าตอนนี้คือผมจะเร่งเสียงเพื่อนดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าเออผมเฮ้ย
ไม่รู้มาสาวๆ สาวๆคน คืนเที่ยงคืนนอน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ
พี่ทิม
บอกแล้ว
หน้าพี่
มันบอกมันเวลห้าสิบห้าเล่นไม่เป็นมึงดูมันเล่น
เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์
มึงดูไอ้เวลห้าห้า
โดนเต็มเต็มหน้าเลย
<laughs> เลเวลห้าสิบห้าเล่นไม่เป็น
รหัสใหม่หรือเปล่า
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง กลางเวทสไนเปอร์
ไม่เก่งหายไอ้เหี้ย
ยิงเหี้ยอะไรไม่โดนเลยจะรั่ว
ไป
จอเป็นไรอ่ะมันเลื่อนไม่ค่อยไปอ่ะตัวอะไรเนี่ย
ไอพีหรือเปล่า
ทำไมจอเลื่อนไม่ค่อยไปอ่ะ
จะเก็บเอ็ดแล้ววะ
เอออะไรเนี่ยเอ้าไอ้ชาย
โอ้ยอยู่หน้าเพื่อน โอ้ผมไม่ได้เอ็ดขาดตัวเดียว โอ้ยสวยแล้ว
เออ
แล้วคือเพื่อนเราหัวร้อนอะไรวะเนี่ยทุกคนเก็บไปสี่มา
แล้วก็เห็น ไม่เป็ด
เดี๋ยวอย่าไปใช้แอลกอฮอล์เช็ดเดี๋ยวเป็นเหมือนกูนะ
อ๋อ
นั่นแหละแนวมันน่ะบักเวียน
มันไปบีหมดเลย
เลื่อนขวาเปล่าวะ
เหรอ
อย่าไปใช้อย่าไปใช้
ไปบีมันไปบี
ไม่ใช่เลยเช็ด
น้ำอสุจิ
กลางแล้วนะ
ได้หนึ่ง
จะพูดเลย
วิ่งเข้าเพจเราแล้ว
เฮ้ย โอ้โหเกือบไปละ
พี่เต็มเลย ขอเวลาก่อน ขอเวลาก่อน
โอ้โหข้างหลังก็มีข้างบนก็มีครับโอ้
ออกมาตั้งนานเหลือสองรอบ
โดน
โหทั้งสองฝั่งเลยเมื่อกี้โอเคอยู่ห้องจีน
ระเบิดตรงนี้
มัน น่าจะเข้าพีพี่ <laughs> ผมทำเสียง
เอ้ามันอยู่แถวนี้
เข้าบีพี่เข้าบี
ไม่ได้
ไม่ใช่เลย
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเวสซ้ายมือซ้ายมือ
เพื่อนเฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้โห
ห่วย
ตาย
กูเห็นปืนกล
นี้
อะไรกันเนี่ยเพื่อนโดนเก็บเอ็ดเลย
เป็นไรไม่รู้อ่ะ
เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นหนึ่งทำไมวะ
อยากเล่นนะ
โอ้โหตัวโค้ดแดงก็ไม่ได้ช่วยผมเลยช็อตนี้โอเคดีวะออกไปก็โดนสไนแน่เลย
ดูดิ
กลางสองตัว
บอร์ดมันพังปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเออไม่เอ้ยโดนสโลว์
โอเคสวยได้หนึ่ง
ไอ้มึงเอออะไรจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เข้า
ปิดหน้าจอแล้วเปิดใหม่สิครับไปเบส
อุ้ยด่าผมปะเนี่ย
ปิดแล้วพี่ปิดแล้วเราทำทุกอย่างแล้ว
เบสลองเช็ดมือดู
เฮ้ยเฮ้ยผมกดยิงไม่ออกเมื่อกี้
ชักว่าวมาเลย
โอเค
น้องใส่ถุงนิ้วน้องใส่ถุงนิ้วน้องใส่
เฮ้ย
ไม่ออก
เก็บเอ็ดอะครับ
ใส่เมื่อกี้นี่
โอ้โห ไปแล้วสิบสองคิวอะเพื่อนเราคิวไปสองอยู่เลย
จะโยนทิ้งนะโทรศัพท์เหี้ย
โยนมาให้พี่ พี่รับเอง
Defend the objective.
ใส่สุดใส่สุดใส่สุด เอาอีกหนึ่ง
ตายอ๋อเหรอ อือหือ
เอาอีกสอง
โอ้ยกูมันจะเล่นเลยแม่งไอ้เหี้ย
ด่านนี้ไม่ชอบเลยอ่ะใครเลือกมา
เพื่อนร้อนจัดเลยว่ะ
วะ
Last man standing. Finish it.
หลบก่อนหลบก่อน
ฟังมัน
มึงดูมันเวลห้าสิบห้ามันเก็บไปสิบสี่มึงดูกูสามร้อยห้าสิบ
นี่
งงแบบงงมาก
เล่นผมไปสิบทีนะ
ๆ จี เอ็ม มันต้องไปแก้ไขบั๊กแล้ว
The bomb has been planted.
เฮ้ยวางเอว่ะ
บ่มีรถรู้ให้เธอได้ขี่
อะไรวะเนี่ยเพื่อนมาร้องเพลงกล่อมอะไรผม่วะ
บ มีทองให้ใส่เป็นไรพี่ชัยพี่ชัยผมเป็นไร
U A V recon
บ่มี
ให้กู
standing by.
ไป
สินสอด
เฮ้ย
เอารถไอ้เหี้ยแม่งนัดกันไว้แม่ง
U A V recon is standing by.
เก็บเอ็ดอีกแล้ว
โอ้ให้สี่สิบบาทปรับ
Friendly Shock R C is coming.
แล้ว
U A V online.
เก็บเอ็ดเฮ้ยเอ้า
ทำเป็นโปโลเหี้ย
โอ้
ให้พี่สี่สิบ
เดินไปด้วยนะปัญหานะ
หาปุ่มกู้ไม่เจอ เฮ้ยทุกคนผมไม่ใช่แหละผม
ใครให้พี่แฟนเหรอ
ผมแบกไปแล้ว แล็กรีเจนนะเว้ยทุกคน
บอกว่าตอนนี้กูได้ไป
ผมเอสองรอบในเกมเดียว
คุยกัน วันนี้กูได้ไปเอารถรถนะ
เพื่อเราชิลมากเลยอะ
อ๋อใครกันพี่แกล้งพี่เดินมาตั้ง
สิบเจ็ดคิวอ่ะทุกคนรหัสรองผมจะโดนแบนอีกไหมเนี่ยทุกคนสกอร์คือแบบเวอร์จัด
มีสินสอดมัดใจ
โกรธ
ก็มีชุดแต่ง
เฮ้ยเพื่อนร้องเพลงอยู่นั่นแหละช่วยผมยิงหน่อยดิ สิบเจ็ดคิวไปแล้วเพื่อนจะให้ผมกี่คิวเนี่ย
ยิงไป เออ เอาสักยี่สิบเลยพี่ว้าโดนอีกแล้ว
Lost.
ช่วยผมหน่อยดิ
อีกแล้วด่านนี้ผมเล่นไม่เป็นด่านนี้ผมเล่นไม่เป็นผมเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้ทำไงอ่ะ
มันเต็มที่ได้กว่านี้เว้ยชีวิตเราอะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
Bomb acquired.
เนี่ย
สุดๆแล้วเนี่ยทีนี้ฝืนแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย หมากูเห่าอะไรวะ
โอ้โห
เออ เออ
เรียบร้อยเพื่อนเราไปอีกแล้วฮะ
ขอบคุณมากนะกูรักงัวมึงรับกระสุนแทนกู น้ำใจมากเลยพี่ชาย
โดน
ว้าวเก่งจังนะตูดเอาตูดมาจุ๊บดิ สวยอย่างนั้นแหละทำดีมาก
โอ้โห
Ready for deployment. Nice work.
มากู
Get ready for the next round.
ไอ้กระตุน ไอ้กระตุน เจ็ดสามขาแม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
เคยเพื่อนผมยี่สิบเอ็ดคิวแล้วเดี๋ยวผมจะโดนแจ้งแบนแล้วเนี่ยผมโหดเกินไปละช่วยผมหน่อยดิ
ไปสามกา
Destroy the objective.
ไม่โดนหรอกเอาเลย
ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่โดนหรอกถ้าโดนผมเคลียร์ให้
เออ
เชียร์อะไรเ
เออผมคุยเอง
อืม
ดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนแบนจริงนะเนี่ยผมโดนแบนไปสี่รหัสแล้วนะเนี่ย ผมต้องได้สมัครใหม่เนี่ย
เออเดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวคุยเอง
เฮีย
มาล่าผมไปเลยมามามาล่าผมไปเลย
เอาดิเพื่อนเล่นหน่อยเดี๋ยวผมอยู่บ้านรอ
สุดชีวิตกูเลยเนี่ย
ไอ้เพื่อนกูสุดๆแล้วเพื่อนกูตายอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหเพื่อนไปกันหมดอีกแล้วอะ เพื่อนก็ใจเย็นน้อย
โอ้โหกูกูเพิ่งวิ่งออกจากฐาน ใจเย็นมากเลยนะนี่
Last man standing.
เอ
Finish it.
อกูเดินออกไปเนี่ยพี่
You've entered the bomb site. Sniper down.
เข้าเข้า
สวย
ใช้จักรยานรุ่นอะไรนี่
เดี๋ยว เที่ยวภูเขามั้งพี่
Enter the bomb site.
ทิปไม้ <laughs> โหดวะเพื่อนสุดวะ
เยี่ยมมากกัน
มึงโกหกกูทำไมมึงบอกมึงเพิ่งเล่นใหม่
ผมมาทำคลิปทดสอบสังคมว่าโหยี่สิบสี่คิว
บอก ฮอดแหว น
เดี๋ยวเพื่อน
ไปสวมก้อย
เพื่อนเพื่อนคิดว่าเลเวลห้าสิบห้าไม่มี
ใครที่
skin เนี่ย แล้วแบบเพื่อนๆเจอไม่เปิดไมค์หรือว่าเปิดไมค์เนี่ยเพื่อนๆจะเตะเลยปะ
เตะอย่างดีพี่ถึงมีของผมก็เตะ
ทำไมอะเลเวลมันน้อยอะ
ใช่ครับผมเพราะผมไม่ครับไม่ถูก
อืม
ไม่เกี่ยวกับเลเวลครับเลเวลหนึ่งผมเปิดเปิดไมค์ก็ผมก็ให้เล่นนะ
ชะตา
อ๋อโอเค
ผม
ใช่ครับ
โอเค
เล่นโง่ไงตั้งแต่ผมเปิดไมค์
ผม เน้นเน้นพูดคุยครับพี่เน้นพูดคุย
โอเค
เล่นเล่นเน้นเฮฮาครับ
ผมก็ว่าอยู่ผมเล่นอยู่ก็ร้องเพลงกันชิลเลยผมก็เลยแบบมีพลังไงโอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปหาหาตีอื่นแป๊บหนึ่งนะผมลองทดสอบไปเฉยฝากติดตามด้วยนะครับช่อง
แล้วก็ไม่ต้องพูดว่าพวกผมล้มมวยนะ ครับพี่โชคดีครับ
The Best นะครับ
เดอะ เบส เออเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เอ้ยผมผมซับพี่อยู่พี่
เดี๋ยวผมไปติดตาม
แล้วแล้วคลิปนี้อัพด้วยนะเนี่ยผมผมได้คลิปอะเอ็ดสองสองสองรอบติดเลยอะตาเดียวอะ
เอาช่องมาก่อนได้ไหม
โอ้โหแล้วกูร้องเพลงด้วยพี่โอ้โห
เอาชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่ใส่เพลงให้เดี๋ยวผมใส่เพลงให้แจ่มเลยโอเคครับโอเคครับขอบคุณ
แล้วมึงดูกูแล้วกู
ขอบคุณครับพี่ครับโอเคครับพี่โอเคครับครับไว้เจอกันครับพี่เจอกันครับ
มากๆนะครับขออนุญาตนะครับพี่ๆ สนุกมากครับสนุกมากครับ
ผมครับผมครับ
ครับ
โอเคได้ไปตีหนึ่งนะครับเก็บเอสองรอบติดโอ้โหอันนี้ครั้งแรกไม่ไม่น่าจะครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะเพราะว่ามันโอกาสเป็นน้อยมากนะที่จะเก็บเอทหรือว่าเก็บห้าเนี่ยสองครั้งในหนึ่งเกมอ่ะคือคือมันมีโอกาสยากมันมีหลายปัจจัยเว้ยเช่นถ้าเพื่อนเราเก็บไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จบแล้วใช่ป่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะเก่งนะแต่ว่ามันต้องดวงด้วยนะครับถ้าเพื่อนเราแบบไม่ได้เก็บเนี่ยเราก็เก็บเอทอะไรอย่างเงี้ย rank legend ด้วยนะครับผมผมไม่ได้ smurf นะทุกคน rank legend นะครับเป็นไงตึงป่ะเดี๋ยวจะโดนแบนอีกไปเนี่ยรหัสนี้เดี๋ยวผมไปหาอีกสักตี้แล้วกันเผื่อเจอตี้ที่แบบพูดคุยสนุกเหมือนตี้เมื่อกี้อีกนะครับไปไปหาดีกว่าครับและระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการสุ่มห้องนั่นแหละครับก็ไปสุ่มสองตี้เนาะแต่ว่าเสียดายมากๆนะครับที่มันอาจจะดูไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนๆที่ผมไปเล่นด้วยเนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้เลยครับผมก็เลยตัดลงมาไม่ได้นะครับแต่ว่าผมไปเฉลยตอนช่วงท้ายตอนที่ผมอัดแล้วเขาก็รู้จักผมด้วยยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ผมเล่นด้วยแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยแต่ขออภัยที่เอาทุกส่วนลงมาไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะตัดบางส่วนมาก็ไม่ได้ด้วยนะครับมันประติดประต่อไม่ได้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอตี้อีกตี้หนึ่งเลยกันนะครับตี้นี้ก็สนุกเหมือนกันไปดูกันดีกว่าครับ เล่นเล่นด้วยครับพี่เล่นด้วยครับ
โอเคครับ
ทำไมตัวละครเหมือนกันอ่ะพี่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
ฟรีครับผม
เลเวลผมเพิ่งห้าสิบห้าเล่นด้วยได้ไหมพี่
เสมอครับ
ได้ครับผมผมไม่ซีครับ
เสมอ ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ
ผมได้ยินอะไรบางอย่าง
ผมไม่ซีครับ
ผมไม่เชื่อครับว่าห้าห้า
ผม เอฟ ซี
ผมไม่ซีแค่ผมลง
ไม่ผมไม่ซีแล้วผมไม่เชื่อ
อ๋อโอเค
มาตลอด
ด้วยครับ
ใจคอไม่ดี
ใช่ เนี่ยเวลห้าห้าไม่ใช่หรอกเสมอล้านเปอร์
ไม่นะพี่ผมมาจาก
ไปเลยนะครับ
ผมมาจากอีกเกมครับมีพื้นฐานนะพี่
ส่วนมากถ้ามีแบบคนเล่น พับจี แล้วมาเล่นเกมเนี้ยโหดนะ
ลุย อน รู้อยู่ว่ามีพื้นฐานแต่พื้นฐานใช้ใจโลเป็นก็ไม่แปลกนะอันนี้อันนี้แปลกๆนะ
ใช่ครับใช่ครับนี่
เฮ้ยเดี๋ยวดูการเล่นเดี๋ยวก็รู้
ใช่พี่ใช่ครับดูการเล่นก็รู้
สักพัก สักพักเพื่อนโยน
<laughs> และขำอย่างแห้งเลยผมอะผมใช้โทนนี้ไม่ได้ละถ้าคนดูคลิปนี้จบอะ
เปิดมาไม่กลายเป็นหมวดธรรมดาไอ้เหี้ย
เอาละ ได้เวลาปิดไมค์ละ
แป๊บนึงนะเพื่อนเป็นนักแข่งขี้ยาก่อน
แขกขี้ยา ผมต้องปิดไมค์ก่อนละ
ดูบุหรี่ก่อน
เดี๋ยวเขาจำได้ระหว่างเกมเดี๋ยวเขาจะโยนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วผมเจอแบบว่าเข้ามาแล้วแบบเขารู้จักผมอะเขาก็จะโยนกันนะส่วนใหญ่
นี่เดี๋ยวมึงตื่นไหมล่ะ
พวกผมเช่ามาห้าวันเองพี่ชาย
ก็จะถามนู่นถามนี่เป็นส่วนใหญ่
หมดห้าวันนี่ก็เป็นตัวแบบพี่แล้ว
อ๋อ
ใช่
สวยมากเลย
ใช่
ใช่ไหม
พี่สวยมากๆเลยครับ
เออ
วิ่งบีเพื่อน
บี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 เพื่อนบีไอ้เหี้ยบอมอยู่ที่กู
เฮ้ยโอ้โหผมไป ดวลสไนเมื่อกี้มารอบนึง
บีมีเพื่อนบีมีบีมี
บีหน้าห้องบีหน้าห้อง
สองตัวเพื่อนสองตัวกูแทงให้มา เจ็บมากเพื่อนเจ็บมาก โดนไปนัดเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยไอ้เหี้ยแม่งเอามีดจอกเลย
บีเพื่อนวางบี
โอ้โหสวย
วางอยู่เพื่อนวางอยู่
เฮ้ยเบสเรา ผมเห็นผมเห็น
อันนี้มันพ่อหนุ่มควง มีดนี่หว่าไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
ผมวิ่งลงมาตัด
Sniper eliminated.
สวย
ครับ
สวย
Nice work.
เก็บสี่ละราวแรก
The next round.
ถุงมืออ๋อเจอละ เหี้ยเขาเรียกถุงนิ้วกูเรียกถุงมือกูรั่วเลย บ้านบ้านไหนสอน
Destroy the objective.
ผมผมเรียกถุงยางพี่
นี่อ่ะ
โอ้โหจบเลย
เนี่ย
จบเลย
ไปเวมุ่งเล่นซะแล้วเพื่อน
เออโอ้โหอันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยมุ่งเท่าไหร่เลยนะพุ่งเลย ใจเย็นเพื่อนมีบีมี วางนี่ไว้
โดนโดนหนักโดนหนัก โดนหนักกูโดนหนัก
เอาหนักจริงเปล่ากูเข้านะหนักเอ้าไอ มีการหลอกกูด้วยว่าโดนหนักไอ
<laughs> เฮ้ย
Tango down.
เยอะตายเฉยเลย
โอ้โหกลับก่อน
โหลูกซอง
เคลียร์สวย
สวย
เฮ้ยหลัง
บีระวังนะเพื่อน
The bomb has been planted.
บีตายแล้วเหรอ
ที่หลังมึงพูดให้จบนะเพื่อนโดนหนักนี่คือมึงไม่ใช่มัน <laughs> ไอ้กู วิ่งเต็มที่เลย
We're the last one. Complete mission. Enemy down.
กูวิ่งเต็มที่เลยเลือดแม่งเต็มหลอดเลยแบบ
ครับ
U A V recon ready for deployment.
เนี่ยเสมอ
Bomb defused.
โอ้โหไม่ทัน
Contact with enemy.
เอ้าเฮีย
ไอ้เกมมึงกู้ทำไมวะ มึงไม่แน่จริงนี่หว่า
Lost that round, but it's not
เฮ้ย
Ready up.
ผมรีบมากเลยนะแต่ว่าไม่ทันเขาเพื่อนบอกผม
เฮีย
smurf อีกแล้ว
บุหรี่หน้าพัดลมแม่งดับโคตรบ่อย
เมอเมอ
smurf อะไรอะพี่แต่แต่ว่า rank มันตันเลยไม่ใช่เหรอครับ
Destroy the objective.
ไม่ครับต้องขึ้นแรงแดงครับก็ถึงจะตัด
ยังครับมัน
อ๋ออ๋อโอเคครับผมคิดว่าตันไปละ
นะกูว่าเขาฟอร์มเพื่อนกูว่าเขาฟอร์ม
ฟอร์ม
เฮ้ยระเบิด
เกิดมาเรียกนี่โคตรตึงเลยมีมีสองตัวเพื่อนสแกนดูอยู่ มาแล้วเข้ามาแล้ว
ฟอร์มเฉย
โอ้ยลืมใส่ perk มาอีกแล้ว
ไอ้แม่งจะตาย
ลืมใส่ perk มาอีกแล้ว
มันอยู่อยู่มุมอยู่มุมมันอยู่มุม โอ้โหยี่สองตัวสามตัวเลย
วิ่ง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 
อืม ในบีในบีเพื่อนมันอยู่ในบี เล่นนี้นี่นะเอ่อเอสามหกนะ คนหลัง ช่องหลังมันอยู่นะอยู่อยู่ข้างหลังกันอ่ะ ตายแล้วนี่หว่า
อืมผิวดีนะเนี่ยคนเนี้ยผิวจัดเลย
Enemy down.
ครับ
อืม
เกมหก
Work.
<laughs> เหมือนมีครูมาตรวจกันบ้านยังไงไม่รู้วะ
ว่ามันไม่ใช่
<laughs> สิบคิว
เท่าที่กูดูมาพื้นฐานมันต่อให้มีมันก็ไม่ใช่แบบนี้เพื่อน
Destroy the objective.
จริงทำมาหรือเปล่าทำมาหรือเปล่า
เมิร์ฟชัวร์ เรามีคนแบกก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
Tango down.
บีมีวะ บีมีเพื่อนตัวหนึ่งสแกนอยู่
ไหนเพื่อน
สวย
มันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันวิ่งขวาแน่เลยเอ้ยหายแล้วหายแล้วสแกนหาย
Target down.
มันออกเพื่อนมันออกมันออก
ระวังเอนะเพื่อน
เบสมันเบสมันเบสมันตัวหนึ่งโอ้โหสไนว่ะ มันดักเบสอยู่ฐานเลยหลังกล้อง
U A V recon standing by.
สวยครับ
Repeat,
เก็บเอ็ดอีกไหมเนี่ย
ดูดิไอ้เชี่ยคมเกิน
U A V recon is standing by. U A V online.
ตาย
เฮ้ยโกดเหรอ เคซองในในบี เก็บเอ็ดอีกอะ
Killer on standby.
เก็บห้าเลยเหรอเกินไปเปล่า
รออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์
พอดีผม
มึงก็ดูดิเขาสิบสี่คิวแล้ว
ผมแข่ง
Objectives.
Free Fire มาครับพี่ก็ได้อยู่
โอ้โห
<laughs> จริงๆจริงๆครับมันมีเป็นพื้นฐาน
ฮะ
นะครับเป็นระดับแข่งนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วอ่ะ
Free Fire มันเกม มันเกมล็อกนะพี่
ใช่ครับผมผมผมแข่ง
มันไม่เหมือนกันเพื่อนเกมมันล็อก
โอ้ยลูกซองเข้าบีลูกซองเข้าบีเพื่อน
เพื่อนเล่นได้ขนาดนี้โคตรแจ๋ว
มันมันผม
ลูกซองเข้าบีนะ
ผมฝึกสี่นิ้วด้วยอะพี่ มันก็เลยได้พื้นฐาน
โอเค
โอ้ไม่แปลกครับผม
Bomb has been planted.
ชิบหายละ มันวางบีวะครับ
เอาละผมต้องโชว์แล้วว่ะ เฮ้ย โอ้โห ซองเข้าหลังว่ะโอเครอบนี้ก็น่าจะเสียวินครับ
โอ้โหระเบิดว่ะเฮียแม่ง
Lost that round, but it's not over yet.
ไม่ยัดเลย ยี่
Ready up.
<laughs> รู้เลยอะตรงนั้นอะ สิบหกคิว
ปืนสน นี่เฮียนี่ก็เบาเบา
เดี๋ยวผมเล่น บีช่วยเพื่อนดีกว่า บีเมื่อกี้เหมือนจะไม่ไหว
ติดไปเอว่ะเพื่อน
ผมสแกนให้
อ้าวเอาสแกนมาด้วยเหรอแจ๋ว ไม่มีว่ะเอกูว่าบีชัวร์ บีเพื่อน
วิ่งเข้ายาว
นิ่งอย่างเงี้ยเงียบกิ๊บเลย มีมีมีหน้าเรามีเนี่ยมันดักอยู่เหมือนมันดักตัวหนึ่งอะเพื่อน
The bomb has been planted.
โผล่เข้าเลยเหรอ
หลบอ่ะ
โอ้โหมันดักเบสมันจริงด้วย เบสมันจริงนะ
ออกออกออก
ตายตาย
สวย อ่า
ซองเข้าแน่ หนีซองก่อนเอ้ยซองมาจริงนั่นไง โอเคสวยครับ
โอ้ยเหี้ย
สวยครับ
Last man standing.
โอ้ยเหี้ยนิดเดียวเองอะ
Finish it.
โอ้ยสายตัวหนึ่งโอ้โหผมพลาดว่ะอุ้ยซ้ายมัน
โหสองตัวเลยนี่หว่า
ตัวหนึ่งอ่ะมันเล่นบีเว้ยโอเคเดี๋ยวผมเขาไม่เข้ากลางเดี๋ยวผมมี
It's not over yet. Ready up.
trip mine ตอนนี้เดี๋ยวผมไปปาด trip mine ตรงบีก่อนละกันวาง trophy กับ trip mine ให้ทัน
เฮียเพื่อนสิบแปดคิว
<laughs>
Defend the objectives.
คิวนะ โอ้โหสิบแปด
แปด
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
กำแพงรถด้วย
โอ้โหช้าว่ะแต่ว่าสกอร์ก็ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนเราโชว์สักหน่อยแล้วกันโอ้เดี๋ยวผม save ละเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยสวยมาก
ว่าน่าจะบีเพื่อน
ภาวนาให้เพื่อนไหวมาบีกันเลยก็ได้ครับเอ่อระเบิดตก
เก็บบีไป
บีครับเข้าใน บีลึกกันเลยก็ได้
เออ เบสเพื่อนมันดักเบสหลังกล่อง
ผมต้องพยายามพูดช้าๆนะครับ
เดี๋ยวนาย
อุ้ย โอ้ย อุ้ย
The enemy has the bomb.
อุ้ย
โอ้ยแม่งสไลด์เก็บไอ้นี่ละเข้าเข้าเข้าบีสองตัว
อุ้ยเรียบร้อย
Drop the bomb.
โอ้โห อุ้ยผมจะไปบีโอ้โหสไน
Lost that round, but it's not over yet.
อย่างเร็วเลยอ้ายผมกลัวแล้วว่าผมกลัว บีผมกลัว บีมากผมบอกเลยตอนนี้ผมกลัว บีที่สุดงั้นเอาเป็นว่าถ้าเขาเข้า A ผมพอเล่นได้ครับแต่ว่าตอนนี้นะปัจจุบันผมต้องปาด
ไปไหนดีวะเฮียไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย
ปาดไอ้ตรง บี ให้ได้ก่อนเว้ย ไปปั๊บ เฮ้ย โอเคสวย
บีเงียบว่ะไอ้เฮียเอไปเนี่ย
บีแน่นอน ไม่เงียบหรอก
เอไอสัตว์บีเงียบกิ๊บเลย
เฮ้ย A เหรอ เฮ้ยสวยมากสวยมากต้องเข้า A สั้นเว้ย
โอเคครับ
โอ๊ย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 
โอ้ยเฮียระเบิด
โอ๊ยสวยมากเพื่อนได้
โอ้ยเฮียไม่ตายว่ะ
อือหือทางขึ้นบันไดเข้าทางขึ้นบันไดเข้าเอสั้น
You are the last one. Complete the mission.
เฮ้ยกดยิงดิโอ้ยผมกดยิงไม่ออกผมจะช่วยตีนี้อีกรอบนึงผมพลาดอะไรวะเนี่ยผมเป็นรหัสรองไงแล้วผมกดยิงไม่ออกอ่ะ นิ้วผมนี่จะจีตัดทิ้งดีไหมเนี่ยผมพลาดไปเยอะมากอะเมื่อกี้ก็โดนสไนปาดแล้วก็แบบ
ตาแรกวอร์มเพื่อนตาแรกวอร์ม
โอ้รอบสองมาอะไรวะเนี่ยนิ้วผมกดไม่
Fail.
ลงโอเคแต่ผมก็สิบเก้าคิวช่วยเพื่อนอยู่เว้ยเฮ้ยปุ่มยิงผมมันเป็นอะไรวะ
Next time.
ผมไม่รู้ว่ารหัสหลักผมไปตั้งยังไงแล้วนิ้วผมมันรวนไปแล้วเว้ยตอนเนี้ย กดยิงไม่ลงเอาใหม่ครับพี่ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่ครับลบไหวอยู่ครับ <laughs> เอาเราเลิกเล่น Free Fire แล้วขายรหัสทิ้งแล้วเหรอครับ
อ๋อยังไม่ขายครับผม
ตีผมอาจไม่ค่อยตึงแต่ละพี่ไม่กลัวรถใช่ไหม
<laughs>
ไม่ซีเดี๋ยวก็รีแล้ว
เอ้ยชอบชอบคำนี้ชอบคำนี้
โอเคครับผมมาไป นี่แหละต้อง
อันนี้เหรอครับที่ที่บอกว่าแรงแดงครับใช่ไหมพี่
อืม
ไม่เชื่อว่ะกูไม่เชื่อ
<laughs>
ไอ้ที่กูไม่เชื่อ
สิบเก้าคิว <laughs> เพื่อนจะเชื่อก็บ้า ซ้ายแล้วกัน ผมชอบเหมือนกันนะมาเกิดฝั่ง
แอล เอว่า
เป็น
รับก่อนฝั่งรับอ่ะเออใช่
เพื่อนมันบอกอะไร
ฝั่งรับก่อนส่วนใหญ่เราจะได้เปรียบนะด่านวางระเบิดนะทุกคนอันนี้ก็เป็นทริคไว้แล้วกันนะครับ
หลังนะไอ้เหี้ยควาย กูจะเรียกแอล
ไปรอบที่สองขอชนะ พอเดี๋ยวคลิปจะยาวไปละ
The enemy has the bomb.
ตัดไม่ไหวโอ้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 อะไรปุ่มผมเป็นอะไรอีก
มันเอาคู่มีตัว
อยู่กับเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยแต่เสียงเดินไปอยู่ใกล้เพื่อนมากเลยนะเว้ยมันอยู่ไหนวะ
รอรอดักห้องครัวก็ได้
สวยครับ
ฮ่าฮ่า
Nice work. Get ready for the next round.
อ่านเกมขาดขนาดนี้ smurf แน่นอน
พี่ชื่อเสมอเสมอ
Defend the objective.
ผมไม่ได้ smurf ครับเพื่อนอย่าว่ากัน
ไอ้บีสองตัวเลยเพื่อน บีสองอ่ะเฮ้ยเข้าหลังได้ปะเพื่อนอยู่ตรงไอ้ เพื่อน สวย อีกตัวนึงอีกตัวนึงเจ็บ
Has dropped the bomb.
สวย บอมดับบี
โอเคไปต่อ
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
เดี๋ยวเก็บเอดีปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
ห้องครัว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 
โอ้โหเว้ยไอตัวนี้มันเห็นผมพอดีเลยจะเก็บเอ็ดอยู่ละ จะแบบให้เพื่อนเขา
ย่องย่องไปกลางเอา
แบบภูมิใจในตัวผมไงว่าแบบเลเวลห้าสิบห้าเลยเว้ยแต่ก็ช่วยได้อะเก็บเก็บบอมฝั่งมันไปวางแล้วเรากู้ได้ครับพี่สุดเกิน
แหม
เอาเอาจริงๆเหรอครับเนี่ย
แกล้ง ถามนะเรา
They have the bomb.
หลังครับหลังครับ
เนี่ย <laughs> ไม่ได้
หลังครับ
นี้เสียงคล้ายๆเดอะ
หลังครับหลังครับ
เอาไอ้เหี้ยมึงเดินสวนกัน
เสียงคล้ายๆเดอะเบส
ขวาครับ
ขวาเพื่อนออกขวาไปแล้ว
ใช่ครับซ้ายมือเจอเลย
อ้าวไอ้เหี้ยมันก็หอกเหมือนกัน
Nice work. Ready for the next round.
<laughs> ไอตัวนั้นก็จะทิม <laughs> เตรียมงานมาดีด้วยเดี๋ยวผม snipe สักหน่อยแล้วกันแต่ว่า snipe ผมไม่ได้เซตมาแบบว่าดีเท่าไหร่เพราะว่าของแต่งมันยังไม่ครบครับตัวละครตัวนี้เอ้ยรหัสนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเล่นได้อยู่
Defend the objectives.
เพื่อนมันวิ่ง
โอเคสวยเพื่อนเก็บไปให้ละ
Bomb spotted.
โอ้โหตอนนี้ไม่ได้ทำเลยเลยถ้าผมเล่น snipe ผมผมไปไม่ทันเพื่อนนะดิแต่ตอนนี้ฝั่งนั้นมีแรงแดงแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์
Nice work. Next round.
ผมขอแบบเล่นกลแล้วครับของแต่งมันไม่ครบนะขออภัยนะครับโอ้ยของแต่งมันไม่ครบแล้วผมไม่สามารถที่จะเล่น snipe ให้ตึงๆได้ <laughs> อันนี้ขออภัยจริงๆ เข้าเข้าเอไปแล้ววะ โอเคสวยครับ
ดักเด็กเลยว่ะ เหลือเบสมันเพื่อนแม่งดักเบสเลยอยู่ตรงนี้
โอ้ดักเบสเลยเหรอ
แดงแล้วเหรอ
อืมใช่เพื่อนใช่แดงแดงเลย
ว้ายโถ่เอ้ยจังหวะโคตรแย่เลย
มันวิ่งมาปักกูกูยิงไม่ตายยิงไม่โดนด้วย
โอ้ยเสียสะท้อนมากเลยเอ้ย
Enemy has dropped the bomb.
หัวที่เอ้ยอ่าขึ้นกลางครับเข้ากลาง
เรียบร้อย แต่คนนี้น่าจะได้ครับแรงแดง
ตัวจบสวยครับ
สบาย
ครับ
ครับแรงแดงส่วนใหญ่แล้วจะ มีเทคนิคที่ไม่เหมือนกับตีอื่นละเนื่องจากว่าก็จะมีเรื่องของแบบการอ่านเกมนะครับที่ดีกว่าก็แล้วแต่คนละกันคนเล่นแรงแดงเขาจะดูกันออกนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้แปดคิวเองว่ะ โอ้โห
โดดไปแล้วเพื่อนโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วตัวผู้หญิง
โอเคแต่ตานี้ผมรู้สึกว่า timing ผมเริ่มไปละผมใช้ดวงของผมไปหมดแล้วครับสำหรับวันนี้เก็บ
ดาวดาวเพื่อนดาว
ace ไปสามรอบ <laughs> ในคลิปเดียว โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วครับตานี้ก็แบกให้ฝั่งทีมเราชนะก็สุดยอดแล้วครับห้าศูนย์ไป
ดาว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  เจ็บมากเพื่อนบี
เพื่อน
Last man standing.
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยมันไม่วิ่งมาจริงอะนะชนะแล้วเนี่ยโอ้โห งงเลย จะชิวก็ชิวเฉยวะเฮ้ย เอ็ม วี พี อยู่เว้ย
ยิงอย่างคมอ่ะ
โหชมผมเกินไปพี่
ยิงคมจริงยิงคมจริง
โอ้โหมันคือเรื่อง มันคือเรื่องจริงครับ
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวผมก็ขอตัวก่อนนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ไปเล่นตัวหลักจะบลาไปเล่นตัวหลักจะบลา
ใช่ครับไปเล่นตัวหลัก Free Fire ครับ
นั่นไง
เอ้ย
ใช่เปล่า
<laughs> ใช่ครับ
ใช่เปล่า Free Fire เล่นจริงป่ะครับเนี่ยผมก็เล่นอยู่แบกแรงผมหน่อย
พอได้ครับผมแข่ง Free Fire อยู่ครับ
โอ้โหแข่งด้วย
<laughs>
ไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับไว้เจอกันใหม่ครับขอตัวก่อนนะครับผม
ครับผมเจอกันครับ
เสียงเสียงเขาคล้ายๆ เดอะ เบส อะจริงเสียงคล้ายๆเลย
โอเคครับผมทุกคนครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับการปลอมเสียงของผมเนี่ยมันก็เป็นจุดด้อยของผมอยู่โดยเสมอมานะครับใครๆก็ <laughs> ผมปลอมเสียงไม่ได้ทุกคนสอนผมหน่อยสวัสดีครับพี่อย่างเงี้ยมันก็เสียงกวนอะใช่ปะมันจะยังไงดีอะทุกคนแต่ว่าเออวันนี้ผมก็ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะครับการปลอมตัวใช้เก็บเอ็ดสามรอบวันนี้โอ้โหตึงเกินโอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันมาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ